สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทั่วไปของชาวราศีมีนนะคะ ประจำเดือนมีนาคมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มีนาคมถึง 15 เมษายนนะคะ เป็นธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีมีนทำอะไรก็จะเจริญรุ่งเรืองอีกแล้วนะคะ เมื่อเดือนกุมภาคุณก็ดี นี่มาเดือนมีนาอีก โอ้โห ต่อยอดเลยค่ะ เป็นซีรีส์ของ ราศีมีนจริงๆเลยนะคะ ตั้งแต่มกรามาจนถึงมีนาเนี่ยออโรรายังไม่เห็นดวงชะตาของชาวราศีมีนแย่เลยนะคะ มันดียังไงนะ เดี๋ยวมาดูกัน เจ้าชะตาได้8ไม้เท้า คือจะทำอะไรก็แล้วแต่ตอนเนี้ยทำอะไรก็มีแต่เรื่องที่มันเจริญเติบโตการค้าก็ก้าวหน้าการขยายนู่นขยายนี่ทำอะไรแบบมันรวดเร็วมากเลยมันแบบว่าไม่อยากจะเชื่อเลยเฮ้ยมันเร็วอย่างนี้เลยเหรอ มันได้8ไม้เท้านะคะ ความเจริญรุ่งเรือง ความเจริญงอกงาม แล้วก็สิ่งที่เป็นการค้าการขายหรือข่าวต่างๆ เรื่องการงานนะคะ มันจะเข้ามาแบบว่าโอ้โหดีมากจนที่คุณแบบเฮ้ยแล้วทำอันไหนก่อนดีอะเลือกนะคะทำไปเลยค่ะทำทุกได้ทุกอันเลย แต่ว่ามันมี1 2 3ไปคุณก็จัดการไปแล้วกัน เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องงานเฉพาะเลยนะคะเนี่ยแล้วได้เงินด้วยที่สำคัญต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อผลที่เข้ามากระทบมีอะไร สิ่งแวดล้อมที่เข้ามากระทบเนี่ยเขาได้ judgment เนี่ยเขาก็บอกว่าการตัดสินผิดถูกเท่าเทียมกันก็หมายถึงว่าคุณทำสิ่งดีๆมาคุณก็ได้สิ่งที่ดีทำสิ่งไม่ดีคุณก็จะได้สิ่งที่ไม่ดี judgment จะมาแจ้งแบบนี้เลยนี่มันเป็นผลกระทบที่เข้ามาแล้วคุณก็บอกว่าเฮ้ยเอาล่ะแล้วฉันน่าจะโดนอะไรต้องถามตัวคุณว่าทำดีหรือทำชั่วมาเพราะในเนี้ยนะคะในสิ่งที่ออร่ากำลังเห็นอยู่เนี่ยคุณไม่ได้ทำสิ่งที่ไม่ดีนี่คะตัวตนคุณยังเป็นตัวตนที่เป็น8ไม้เท้าเลยแสดงว่าผลกระทบเนี่ยมากระทบดีมาแจ้งข่าวให้คุณรู้ว่าเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวคุณจะเจริญรุ่งเรืองนะคุณจะก้าวหน้าคุณจะมีผู้มาร่วมลงทุนกับคุณนะข่าวดีมาจริงๆนะคะเนี่ยต่อไปนะคะ3สิ่งที่คาดหวังเขาได้4เหรียญเขาบอกว่าเรื่องการใช้จ่ายเงินอยากให้เพียงพอแล้วก็ผ่านพ้นวิกฤต ต้องใช้จ่ายอย่างมีแบบแผนเพราะว่าเงินนะมันก็จะใช้ต้องใช้อย่างรู้วิธีแล้วข้างหน้ามันคือภูเขาทั้งภูเขาเลยมันจะไปไหวไหมเนี่ยฮะเขาก็ว่าอย่างนี้มาเขาก็นั่งมองด้วยความคุ้นคิดนะทุกนะทุกเรื่องเงินทุกเรื่องกลัวไม่พอกลัวนู่นกลัวนี่ใช่ไหมคะคือความคิดมันคิดกันได้คนเรามันคิดได้เนี่ยสิ่งที่เขาคาดหวังเขากลัวว่า มันจะพอไหมว่ามันจะได้ไหมว่าโอ้โหภูเขามันก็ลูกใหญ่ไอ้เราก็มีอยู่เท่านี้วะแล้วมันจะไปถึงไหมนะทุกไปด้วยเขาก็ทุกข์ของเขาไปด้วยเนี่ยเหรอออร่าบอกว่าดีดีสิคะเพราะออร่าเห็นไพ่แล้วออร่าบอกได้ไงคะว่ามันดีจริงๆแต่คุณนะคิดไปเองคิดไปเองได้ไงออร่าเงินมันเหลือติดเดียวว่างั้นดิแต่ภูเขาลูกเบ้อเร่อเลยนะเว้ยแบกไม่ไหวหรอกนะเอาเถอะค่ะเราไม่ได้ทำคนเดียวเลยยังมีคนอื่นอีกเราไม่ได้อยู่มองแล้ววันนี้เราอาจจะนั่งอยู่คนเดียวคิดอยู่คนเดียวแต่พอเราเดินออกไปข้างนอกเราจะเจอเพื่อนนะคะเราจะมีเพื่อนเราจะมีนู่นนี่นั่นเดี๋ยวหุ้นส่วนห้างต่างๆหรือว่าคู่ค้าต่างๆเนี่ย เขาก็จะเข้ามา support เราเดี๋ยวคอยดูนะคะว่าจะมีอะไรต่อไปนะคะใบที่4อดีตที่ผ่านมานานแล้วเขาได้6เหรียญ6เหรียญเนี่ยหมายถึงว่าเขาอะ 2-3 ปีที่แล้วเขาเคยทำบุญแบบเฉพาะเจาะจงนะว่าต้องทำอันเนี้ยเท่านี้เพื่ออันเนี้ยการทำบุญของเขาเนี่ยเขาก็ทำบุญแบบชิวๆอ่ะฉันอยากจะไปทำอันนี้เพื่ออันนี้เพื่ออันนั้นอ้อสร้างโบสถ์เหรอฉันก็ไปทำเพื่อสร้างโบสถ์โดยที่ว่าทำเนี่ยไม่ได้คิดอะไรมากก็นึกอยากทำก็ทำไม่ได้สนใจอะไรไงเนี่ยเมื่ออดีตที่เขาเป็นมานะคะคือเขาก็มีบุญแบบที่ไม่ได้คิดอะนะเหมือนกับว่าทำบุญก็ทำไปสักแต่ว่าทำไม่ได้สนใจอะว่าทำแล้วมันจะได้อะไรเขาทำกันแล้วก็ทำอย่างเงี้ยมันก็จะได้เป็นบุญเป็นกุศลตามภาษาคนไทยที่คิดอะเนาะก็ทำบุญแล้วมันต้องได้บุญได้กุศลแต่มันยังได้ความสบายทางด้านจิตใจด้วยนะคะอันนี้สำคัญมากๆเลยถ้าคุณทำบุญแล้วคุณไม่สบายใจนะคะนั่นไม่ใช่บุญนะคะต้องบอกก่อนนั่นคือทุกข์ที่เรารู้สึกว่ามันจะมีบาปติดตัวเราด้วยอะไรก็ว่าไปแต่นี่มันทำแบบชิวๆอ่ะทำตรงนี้อ่ะไปนี่อ่ะไปผลของการทำบุญแบบไม่ตั้งใจนี่แหละค่ะมาก้าวมาสู่วันนี้ได้อดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานได้สี่ไม้เท้าความสุขในครอบครัวมีฐานะมีฐานที่มั่นคงมีทุกสิ่งทุกอย่างที่มั่นคงของคุณนะคะไม่นานมานี้นี่เองคุณจะมีฐานะที่มั่นคงแล้วก็มีบ้านมีที่อยู่ที่มันมั่นคงและไม่ไปไหนและอยู่ตรงนี้คือสี่เสาอะนะคะมันได้สี่ไม้เท้ามาเนี่ยมันคือความมั่นคงความเจริญรุ่งเรืองความงอกเงยงอกงามเป็นที่เชิดหน้าชูตาของแต่ละคนนะคะแล้วก็มีความสุขกันในเฉพาะส่วนของเราอะนะคะก็มีความสุขของเราในครอบครัวเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะเขาได้3เหรียญนี่ไงที่ออร่าบอกนะคะว่าคุณอย่าคิดกังวลไปเลยคาดคิด4เหรียญนะคุณกังวลไปก่อนหน้าเห็นภูเขาใหญ่เรามีเท่านี้จะไปยังไงแล้วเราจะไปถึงไหมร่างกายเราจะไหวไหมเราจะเดินขึ้นเขาไหวไหมเราจะโอ้นะคนเรามันก็เยอะเนาะความคิดมันหยุดคิดไม่ได้หรอกใช่ไหมคะทุกคนมันต้องคิดอะจนกว่ามันจะรู้ว่าอ้าวเรามีตรงนี้นี่นาใช่ไหมคะจะมีพันธมิตรเนี่ยเกี่ยวกับการค้ามากกว่า2คนจะมาเจรจาติดต่อหรือว่าต่อรองหรือว่าคุยกันเรื่องการค้าขายซึ่งอันเนี้ยทำให้เราได้กำไรติดต่อมากกว่า2คนนะคะจะมีการเจรจาเรื่องการค้าต่อรองเรื่องการค้าเป็นธุรกิจร่วมกันต่อรองมากกว่า2คนนะคะจะมีคนเข้ามาตรงนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้และคุณจะได้ผลกำไรที่ดีจากงานนี้ด้วยนะคะเจริญงอกงามและก็งอกเงยและก็มีหุ้นส่วนร่วมกันรับผิดชอบนะคะแล้วก็เอาเงินมาให้เราเนี่ยแหละค่ะ ต่อไปนะคะปัญหาที่อยากที่จะแก้ไข The Magician จะแก้ไขคนเก่ง จะแก้ไขคนเก่งจะแก้ไขคนมีพรสวรรค์จะแก้ไขคนที่สามารถทำอะไรได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยทำได้หมดอะทุกคนสนใจ The Magician นี่มากเลยอะคุณจะแก้ไขเขาใช่ไหมคะขอแนวทางหน่อยจะแก้ไข The Magician หน่อยมันฉลาดเหลือเกินมันนู่นมันนี่เหลือเกินทำไงกับมันได้มั่งเขาว่างั้นแนวทางแก้ไขเขาบอกให้9เหรียญก็ ความมั่นคงร่ำรวยเป็นเศรษฐีนีความสำเร็จทางการเงินนะแค่นี้เองก็แก้ไขเขาไปสิเศรษฐีนีนะเข้าไปเจรจาเข้าไปคุยกับเขาอะไรก็มีอะไรคุณก็พูดไปคุณก็บอกไปตามที่คุณอยากจะแก้ไขเขาคุณก็ไปบอกเขาว่างั้นงี้นะแต่ว่าคนที่จะเข้าไปหาเขาไปแก้ไขเนี่ยก็คือจะต้องเป็นผู้หญิงที่มีฐานะหรือเป็นเศรษฐีนีแค่นี้แนวทางแก้ไขคือการให้เงินให้ความสุขสมบูรณ์กับเขาหรือให้ใช้ผู้หญิงที่มีเงินอันนี้ก็ได้นะคะใช้ผู้หญิงที่มีเงินเป็นระดับเศรษฐีนีเข้ามาคุยเข้ามาพูดเข้ามาเจรจาหรือเข้ามาอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้แล้วก็จะได้แก้ไขได้เพราะมันมีแนวทางแก้ไขโดยใช้9เหรียญแก้ไขไงคะ9เหรียญนี่คือเงินหรือเศรษฐีนีหรือผู้ที่อุดมสมบูรณ์แล้วอะไรประมาณนี้เข้ามาจัดการกับคนที่ฉลาดมากรู้เยอะแล้วก็เป็นคนที่หูตาว่องไวด้วยนะคะเห็นลิงอยู่ข้างหลังไหมคะเจ้าจ๋อน้อยอยู่ข้างหลังเห็นไหมคะเนี่ยไวมากๆเลยนะคะอย่าเชลเขาไวนะจะบอกให้เพราะจะทำอะไรก็คุยกับเขาให้ดีๆนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนที่สามารถที่จะทำได้ทุกอย่างเลยนะ The Magician คนนี้เพราะว่า ครบเห็นคนข้างหน้าไหมคะคอยดูคอยมองคอยเฝ้าอย่างจดใจจดใจจ่อเลยว่าเขาจะทำอะไรอีกเขาจะเป็นยังไงอีกเขาจะมามุกไหนอีกนะแล้วเขาจะพูดว่ายังไงหรือเขาจะทำอะไรให้เรารู้สึกประหลาดใจให้เราเซอร์ไพรส์บ้างคือเขาจะมีลิงจ๋ออยู่ข้างหลังตัวหนึ่งอ่ะน่ารักมากลิงจ๋อตัวนี้น่ารักมากๆเลยลิงนี่ก็หมายถึงความไวฉลาดหลักแหลมมันเร็วอ่ะมันเร็วแล้วมันรู้เรื่องมันไม่ใช่ไม่รู้เรื่องนะไอ้ลิงตัวเนี้ยใช้เศรษฐีนีค่ะเข้ามาแก้ไขกับ The Magician นี้นะคะเข้ามาจัดการแล้วกันเดี๋ยวเขาก็จัดการเองละเขามีวิธีของเขาเศรษฐีนีคนนี้เดี๋ยวเขาจัดการได้นะคะคุณไม่ต้องห่วงเขาเพราะว่าเขาเป็นเศรษฐีนีผู้มีความสำเร็จทางการเงินสูงมากและเป็นคนใจดีด้วยแล้วมุ่งแต่ทำเงินทำงานของเขาไปเขาไม่มาสนใจเรื่องกระหยุมกระหยิมเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเขาไม่สนใจเขาจะสนใจแต่เรื่องที่มันสมควรจะสนใจนะคะ9เหรียญมันจะขึ้นเนี่ยก็คือความอุดมสมบูรณ์ด้านการเงินการทองนะคะต่อไปนะคะ สิ่งที่คิดอยู่ในใจเขาได้ราชินีพระจันทร์ผู้หญิงที่ฉลาดรอบรู้มีคนกราบไหว้และเป็นที่ศรัทธาของคนหลายๆคนนะก็เหมือนเราเห็นพระจันทร์นะเนาะก็จะมีแบบน้ำขึ้นน้ำลงมีข้างขึ้นข้างแรมเหมือนกันนะคะอันนี้ก็เหมือนกันแต่เนี่ยราชินีพระจันทร์อันนี้ถ้าจะมองไปในที่ที่มันมืดแต่เธอก็สามารถที่จะส่องแสงมืดตรงนั้นให้มองเห็นแต่คนทั่วไปอาจจะมองไม่ชัดแต่ว่าตัวของเธอราชินีพระจันทร์เนี่ยสามารถมองได้ทะลุโปร่งเพียงแต่ว่าจะได้เวลาพูดตอนไหนหรือไม่ได้เวลาพูดตอนไหนก็เปรียบเสมือนการนิ่งๆนะคะเธอจะเป็นคนนิ่งๆลักษณะก็จะเป็นนิ่งๆหน่อยแล้วก็เหมือนกับแบบว่ามีขาวมีดำอยู่กับตัวเองคุณอาจจะไม่ได้เห็นเธอชัดเจนนะคะเพราะด้วยลักษณะของ ราชินีพระจันทร์เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเห็นได้ชัดเจนแต่ให้เน้นว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถและมีพลังอันวิเศษและที่สำคัญก็คือว่าเธอมีพลังอันลี้ลับและมีมหาเสน่ห์อยู่กับตัวเองอันนี้ต้องบอกหน่อยนะว่าเป็นหลักของราชินีพระจันทร์นะคะไม่ว่าเธอจะทำสิ่งใดเธอจะทำสิ่งที่ถูกต้องและมั่นคงเสมอๆคุณอยากมองให้ชัดๆหน่อยว่าสิ่งที่กำลังจะทำเนี่ยมันสามารถทำได้ไหมและมันทำได้จริงไหมแล้วไอ้ดีเลวมันจะต้องยังไงแบบไหนทุกสิ่งทุกอย่างมันจะปรากฏเมื่อเวลามันมาถึงถ้าเมื่อไหร่ที่เวลามันยังไม่ถึงต่อให้คุณวิ่งไล่ตามมันก็ไม่มีวันนั้นหรอกค่ะแต่ถ้าเกิดเราอยู่เฉยๆและรอเวลามันจะมาถึงเราทันทีถ้าเรารอเป็นเราจะได้เห็นสิ่งที่สวยงามที่สุดในพระจันทร์เต็มดวงนะคะลองดูให้ชัดๆนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเรามองให้ชัดได้ค่ะไม่ใช่มองชัดไม่ได้เพียงแต่ว่ามันต้องใช้เวลาเท่านั้นเองนะคะต่อไปนะคะบทสรุปก็คือเด็กหนุ่มถือไม้เท้าเขาบอกว่าเด็กคนนี้จะนำความเจริญงอกงามและความรุ่งเรืองมาให้แก่คุณนะคะชาวราศีมีนนะคะไม่ว่าจะมาตอนไหนก็แล้วแต่นำความเจริญรุ่งเรืองมาให้คุณ ตลอดกาลเลยค่ะไม่ต้องกังวลไปว่าเอ้ยชีวิตเราหลังจากนี้จะเป็นยังไงคุณจะดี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 แล้วก็ดีไปเลยนะคะเพราะว่าไม่มีตัวเสียใดๆทั้งสิ้นคุณก็ทำทำไปเรื่อยๆไม่มีใครมาหลอกคุณหรอกค่ะชาวราศีมีนมันหมดวาระที่เขาจะหลอกคุณกันแล้วมันหมดวาระที่เขาจะมากดคุณให้อยู่ข้างล่างแล้วมันไม่มีแล้วค่ะมันหมดแล้วมันจบแล้วเพราะคุณก็เป็นคนที่ผ่านเรื่องแย่ๆมาเยอะแล้วนะคะในปักเนี่ยมันสำเร็จเรื่องการงานสำเร็จเรื่องการเงินด้วยสำเร็จเรื่องการค้าขายด้วยสำเร็จเรื่องข่าวด้วยมันเป็นข่าวที่ดีทุกที่ของแผ่นดินไทยนะคะจะสว่างไสวไปหมดเลยนะคะไม่ต้องกลัวนะคะว่าโรคระบาดมาแล้วเราจะทำกินไม่ได้ทุกวันนี้คนก็ทำกินกันอยู่นะคะแล้วก็การที่เราดูไพ่เนี่ยเราก็เห็นหลายคนกำลังมุ่งหน้ามุ่งตาเนี่ยทำกิจการต่างๆของตัวเองตามความสามารถของตัวเองนะคะบางคนก็ทำเล็กบางคนก็ทำใหญ่แล้วแต่ว่าใครเขามีสายป่านที่ยาวที่สั้นนะคะแล้วก็ไอเดียต่างๆเขาก็ขนกันออกมาในยามวิกฤตอย่างเงี้ยเขาก็จะขนความสามารถพิเศษของแต่ละคนแต่ละครอบครัวแต่ละธุรกิจออกมานะคะเพื่อที่จะมาให้ทุกคนได้รู้ว่าเนี่ยธุรกิจฉันมีอย่างนี้นะธุรกิจเธอมีอย่างนั้นแล้วมีอะไรที่ดีดีดีก็เอาออกมาวางตรงกลางแล้วทีเนี้ยทุกคนก็จะเลือกโอ้อันนั้นดีอันนี้ดีก็จะใช้กันไปแล้วทีนี้พอเราเลือกเสร็จธุรกิจมันก็จะโฟลละพอธุรกิจมันโฟลทีนี้ต่างชาติก็ต้องกินต้องใช้เหมือนกันใช่ไหมคะเขาก็จะมองเฮ้ยตัวไหนดีอ่ะเขาก็จะมาดูเขาก็จะซื้อเหมือนกันนะคะณวันนี้อะไรที่มัน drop ไม่ใช่ว่ามันจะหายไปนะคะเพียงแต่ว่าการค้าขายอ่ะมันอาจจะไม่ได้โฟลวันนี้ออร่าก็ต้องกราบขอบพระคุณ ชาวราศีมีนเป็นอย่างสูงนะคะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ